ท่านก็จะอยู่ <coughs> ต่อไปวิธีการที่ใช่คืออะไรอ่ะ มันจะถึงความสำเร็จในของออนไลน์วิธีการคืออะไรเหรอ มันไม่มีสอนในโรงเรียนเลยนะ ผมไปเรียนประถมมัธยม มหาลัย ไม่มีใครสอนเรื่องการมาไลฟ์สด การออกหน้ากล้อง วิชาเรื่องของทัศนคติ สอง วิชาอันหนึ่งคือทัศนคติเนาะ แล้วสองจิตวิทยาสามวิชาอะไรในการถ่ายรูป ถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโออ่ะ มีสอนไหม ไม่มีสอนนะแต่มันต้องใช้นะ <laughs> เนี่ย การจะมาออกคลิปออกไลฟ์ถามว่านะ มันต้องถ่ายรูปสินค้าต่างๆถ้าจะมาท่านต้องถ่ายมุมไหน แสงประมาณไหน อันไหนเป็นภาพเบลออันไหนเป็นภาพที่ต้องโฟกัส ต้องถ่ายเอาของวางบนโต๊ะต้องถ่ายตรงไหนถ่ายตรงกลางโต๊ะหรือมุมโต๊ะขอบโต๊ะมุมซ้ายมุมขวามุมแสงต้องมายังไง มีไหมสอน ในโรงเรียนไม่มีสอนนะท่าน การทำโปรไฟล์เนาะการเขียนการทำโปรไฟล์การทำ cover การสร้างตัวตน ไม่มีสอน ก็ต้องมาเรียนเนี่ย มาเรียนไหนก็เรียนในนี่ <laughs> ใช่ไหมฮะ วิชาอะไรที่ไม่สอนในโรงเรียน แต่มันเป็นวิชาที่ต้องเอามาสัมมาอาชีพในธุรกิจเรา นะ เอาวิชาหนึ่งทัศนคติสองวิชา จิตวิทยาเนาะ สามเรื่องของการถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ นะฮะ สี่การแต่งหน้า อย่างที่ผมบอกไปแต่ต้นนะการแต่งหน้าทา ลิปสติกเขียนคิ้วเขียนตาอย่างเงี้ย ดูโค้ชไอโค้ชไอก็สวย <laughs> เห็นโค้ชไอก็สวยนะ มันไม่มีสอนไง จะจู่ๆมันต้องมีบ้างนะต้องมีการแต่งหน้า บางที TikTok ต้องการความ real ไม่ต้องการความ fake ไม่ fake มาบางที กล้องมันมีแอปให้เยอะไงแอปอะไรเยอะแยะ เปลี่ยนจากหน้า <laughs> ผีเป็นหน้าคนเลย <laughs> นะ มันแอปมันเยอะไงบางอย่างมันต้อง real บ้าง คนมันชอบ real ๆแต่การ real เนี่ยมันหน้าตามันต้องโอเคอยู่อะ ไม่ใช่หน้าตาไม่ได้ดูพ่อผมเสื้อผ้าไม่ดูเลยอย่างเงี้ยนะเนาะ เป็นวิชา การแต่งหน้า ทาปาก เขียนคิ้วเขียนตา ทำหน้าอะไรนะ เนี่ยเสื้อผ้าการแต่งตัว วิชาแต่งตัววิชาแต่งตัว นะไม่มีสอนอีก <laughs> ในโรงเรียนไม่มีสอนอีก แล้วจู่ๆท่านมาในธุรกิจออนไลน์อ่ะ มันของที่ต้องเอามาใช้หมดเลยเนี่ยที่พูดมานี่7ก็คือวิชา การบริหารการเงิน ไม่มีสอนนะ โรงเรียนไม่สอนเรื่องวิชาการบริหารการเงินต้องไปไหนก็ต้องมาเรียนในนี่ นะ 8วิชาอะไรอีก บริหารเวลา นะ มานี่ก็ต้องบริหารเวลาอีก บริหารเวลาไงเหรออ้าว24 ชั่วโมงอ่ะ ถ้ามาทำธุรกิจออนไลน์อ่ะอย่างเพื่อนๆจะมาทำธุรกิจออนไลน์หรือจะมาอะไรแล้วแต่นี่เนี่ยใช่ไหมฮะต้องบริหารเวลา มันไม่มีสอนเนี่ย <laughs> ไม่มีสอนในโรงเรียนแหละนะฝึก เนี่ยวิชานิสัยฝึกนิสัยตัวเองอ่ะ ยังไม่มีก็ไม่มีสอนอีกนะ ที่ดัดนิสัยให้เป็นนิสัยของคนขยัน นิสัยของคนมีวินัย ท่านมาเรียนกับผม เนี่ยทุกๆวันเนี่ย ฝึกวินัย มาเข้าเรียนก็ให้เรียนแบบตรงเวลา นะฝึกกันต่างคนต่างฝึก <laughs> มี self-control ตัวเองอยู่ ผมควบคุมตัวเองได้ และมี self-confidence ผมมีความเชื่อมั่นเชื่อถือตัวเองนี่สูงอยู่ อย่างน้อยผมมีทางโค้ชไอซ์อยู่โค้ชไอซ์คอยเป็นโค้ชครูบาอาจารย์ให้นี่ท่านฮะสำคัญการมีโค้ชครูบาอาจารย์นี่ก็สำคัญนะฮะ การออกมาหน้ากล้อง การออกมาหน้ากล้องออกมาไลฟ์ท่าน ออกมาทักทายออกมาสื่อ มันก็ไม่มีสอนในห้องเรียนนะวิชาอย่างเงี้ย ทักษะการไลฟ์สดใช่โค้ชไอซ์ทักษะการพูดหน้ากล้องทักษะสื่อสารทักษะการขาย ทักษะการขาย ทักษะการนำเสนอ นะทักษะในการ เอโลในการเปิดใจนะ <laughs> ทักษะในการเปิดใจทักษะปิดขายอย่างเงี้ยนะไม่มีสอนนะ แต่วินัยนี่ต้อง3 เดือนทักษะการพูดจิตวิทยาโน้มน้าวโอ้ใช่ บางทีมันต้องเตรียมไว้นะ เตรียมเป็นรายการอะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5วิชาไหนเราเรียนจบแล้วก็ติ๊ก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 ไว้อะ มันต้องทำเป็นเนื้อหา เหมือนเราจะไปเรียนหนังสือนะต้องมีเนื้อหานี้เรียนจบยังจบยังจบยังแล้วเราจะเป็น นักไลฟ์สดออกหน้ากล้องเป็นแบบมืออาชีพ เป็นแบบนักธุรกิจ ออนไลน์แบบมืออาชีพ นะทักษะการเพิ่มผู้ติดตามนี่แต่โหนี่เป็นวิธีคิดที่จะไปประคับประคองให้ท่านทำธุรกิจไปแบบยาวนาน ไม่มีการล้มเลิกเอางั้นนะกัน mindset วิธีคิดของคน รวยนะคนรวย จะเอาไปใส่ในหัวท่าน นะแล้วท่านจะประคองธุรกิจท่านเป็น10 ปี20 ปีเหมือนกับ วิธีคิดของเจ้าสัวเลยเอาเจ้าสัวเลยนะ เอาแบบเรียนจริงๆก็3 เดือนเองอย่างไรเรียนไม่นานเลยเอาจริงๆนะฮะ เรียนแบบเอาแบบฝึกทั้งวินัยฝึกทั้งความเป็นนิสัยของ คนมีวินัยนิสัยของคนสำเร็จนิสัยแบบคนแบบเจ้าสัวนิสัยแบบคนรวย มีความคิด ทำมาหากินอะนะ <laughs> แบบตั้งอกตั้งใจ อยาก ต้องเท่ากับแลก ยอมเอาชีวิตเก่า มาแลกชีวิตใหม่ได้หรือยัง เป็นคำถามเนาะตั้ง